สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดบวรนิเวศวิหารและวัดราชโอรสาราม วันนี้เวลา 17:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนคร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงวัดบวรนิเวศวิหารเสด็จเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าที่หน้าอาสน์สงฆ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงกราบ ต่อจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา จากนั้นเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบบังคมทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิมแล้วทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ทรงคมแล้วทรงทอดผ้าไตร10 ไตรพระสงฆ์10 รูปสดับปกรณ์เมื่อพระสงฆ์ที่สดับปกรณ์และพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุวยาวัจกรวัดบวรนิเวศวิหารกราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์การหล่อพระมหาวชิรจุลมงกุฎยอดต้นไม้เงินต้นไม้ทองและพระไพรีพินาศจำลอง เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังหน้าฐานชุกชีพระประธานทรงพระสุรายทรงเจิมพระไพรีพินาศจำลองเนื้อเงินเพื่อนำไปประดิษฐานณอาคารพิพิธภัณฑ์ภปร.ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์ในโอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารถวายพระไพรีพินาศจำลองเนื้อทองคำฐานเงินขนาดหน้าตัก3 นิ้วแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายพระกริ่งบัวรอบเนื้อทองคำ1 องค์และเนื้อนวโลหะ1 องค์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสร็จแล้วทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังมณฑลพิธีเททองทรงรับแผ่นทองนาคเงินแล้วทรงหย่อนลงในช้อน ทรงเทแผ่นทองนาคเงินลงในเบ้าทรงถือสายสู่เททองหล่อพระมหาวชิรจุลมงกุฎยอดต้นไม้เงินต้นไม้ทองและพระไพรีพินาศจำลอง พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาชาวพนักงานลั่นฆ้องชัยประโคมสังแตรดุริยางค์ จากนั้นเสด็จออกจากมณฑลพิธีไปประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดราชโอรสาราม เวลา 18:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชโอรสารามเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงวัดราชโอรสารามเสด็จเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าที่หน้าอาสน์สงฆ์ทรงถวายพัดยศณที่ประดิษฐานพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรพระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า ทรงปราบ ต่อจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานเจ้าพนักงานภูสามาลา จากนั้นเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบบังคมทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์ จบแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิมแล้วทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง พระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรม เมื่อพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน ทรงหลั่งทักษิโนทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายณัฐพงษ์มีโภคกิจผู้อำนวยการเขตจอมทองกราบบังคมทูลเบิกผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์ ในโอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามถวายพระสมเด็จเลี่ยมกรอบทองคำฝังเพชรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายพระรอดเลี่ยมกรอบทองคำฝังเพชรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสร็จแล้วทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ
วินโดว์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายเลืองเกืองในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามคนใหม่เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ความว่า พระท่านนายเลืองเกืองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอย ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการทั้งเพื่อสันติภาพความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวียดนาม การที่สภาแห่งชาติได้มีมติอย่างท่วมท้นเป็นเอกฉันท์ในการแต่งตั้งท่านให้ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรตินั้นย่อมเป็นประจักษ์พยานถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นของประชาชนชาวเวียดนามต่อการเป็นผู้นำและการอุทิศตนเพื่อประเทศชาติ และในฐานะที่เวียดนามได้รับความชื่นชมจากนานาประเทศจากการที่เป็นแบบอย่างในการพัฒนาเศรษฐกิจเวียดนามก็จะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปภายใต้การนำของพณท่านในการสร้างความเจริญก้าวหน้าและจะสามารถเผชิญความท้าทายใดๆในภายภาคหน้า ประเทศไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมีไมตรีจิตมิตรภาพที่ใกล้ชิดมาโดยตลอดกอบกับยึดมั่นในความสัมพันธ์อันดีต่อกันข้าพเจ้าจึงเชื่อว่าด้วยสายสัมพันธ์อันดียิ่งนี้ประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบอาเซียนเพื่อสร้างเสริมความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อันจะยังประโยชน์ร่วมกันให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการเกษตรซึ่งจะก่อเกิดประโยชน์สุขและความก้าวหน้าแก่ประเทศและภูมิภาคของเราเป็นอเนกประการต่อไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐออสเตรียซึ่งตรงกับวันที่ 26 ตุลาคม 2567 ความว่าพณท่านนายอเล็กซานเดอร์ ฟันแดเบลเลนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียกรุงเวียนนา ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐออสเตรียข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวออสเตรียสืบไป ปี 2024 นี้เป็นวาระครบ 155 ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐออสเตรีย ความสัมพันธ์ที่มีมายาวนานดังกล่าวเป็นพื้นฐานอันมั่นคงของความร่วมมือในกิจการหลากหลายด้านที่ประสบผลสำเร็จร่วมกันโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวรวมถึงด้านอาชีวศึกษา ประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับสาธารณรัฐออสเตรียอย่างใกล้ชิดเพื่อยกระดับความร่วมมือกันอย่างเต็มกำลังความสามารถอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีได้มีประชาชนทั่วไปต่างใช้เวลาช่วงวันหยุดไปลงนามถวายพระพรหน้าพระรูปขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรตามสถานที่ต่างๆที่กำหนดไว้ได้แก่ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ที่ห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครและที่ชั้นหนึ่งอาคารสำนักงานหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ